ขอตอบคำถามผู้ที่มาติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรนะฮะผ่านทาง Facebook นะครับ เจอโจทย์ของผมอยู่1ข้อนะฮะเป็นการ เปลี่ยนหลังคา คือในโจทย์ข้อนี้บอกว่าเปลี่ยนหลังคาแล้วใช้ วัตถุดิบ แบบเดิม วัตถุดิบหรือวัสดุเนี่ยฮะ เขาใช้วัตถุดิบแบบเดิมก็คือ มีหลังคาอยู่แล้วไปเปลี่ยนหลังคาเขากำลังงงว่า เขาเข้าใจว่าการเปลี่ยน ไอตัววัตถุดิบหรือวัสดุเนี่ยนะฮะชนิดเดียวกันกับของเดิมเนี่ยมันน่าจะ ไม่ได้ดีกว่าเดิมเขาบอกอย่างเงี้ยว่าถ้าเกิดมันเปลี่ยนแล้วดีขึ้นกว่าเดิมเช่นจากหลังคาสังกะสีเป็นหลังคากระเบื้องเนี่ยอันนี้มันเปลี่ยนคุณสมบัติของหลังคาต่างกันเนี่ยอันนี้เขาเข้าใจว่ามันเป็นรายจ่ายฝ่ายทุนเพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบที่ดีกว่าเดิมแต่ข้อนี้เนี่ย เปลี่ยนหลังคาแล้วมันใช้วัสดุแบบเดิมเขาคิดว่าถ้ามันใช้วัสดุอย่างเดิมมันไม่ได้ทำให้ดีขึ้นเลยเนี่ยมันน่าจะเรียกว่าค่าซ่อมแซม เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ดูดีขึ้นเนื่องจากว่ามันใช้วัสดุแบบเดิม คราวนี้ผมขอตอบนะฮะ สำหรับโจทย์ตรงนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าค่าซ่อมแซมไม่ได้ มันจะต้องถูกบันทึกด้วยสินทรัพย์ ก็คือหลังคานั่นเอง เหตุผลก็เพราะว่า มันเปลี่ยนทั้งหลังคาเลยไงฮะไม่ได้เปลี่ยนแค่เพียงบางจุดเช่นหลังคาเนี่ยมีความกว้างขนาดนี้ ถ้าเปลี่ยนแค่เพียงบางส่วนแค่ตรงนี้พอเนี่ยถ้าเปลี่ยนแค่ส่วนนี้นะฮะเราจะเรียกว่าค่าซ่อมแซม หรือเปลี่ยนแค่ส่วนนี้เรียกว่าค่าซ่อมแซม เพราะว่าเปลี่ยนแค่เพียงบางส่วนโดยใช้วัตถุดิบแบบเดิมก็คือใช้สังกะสีเหมือนเดิมทั้งหมดเนี่ยคือสังกะสีและตรงนี้มันผุพังก็เลยไปซ่อม แค่เพียงบางส่วนเนี่ยมันต้องเรียกว่าค่าซ่อมแซมนะฮะใช้วัตถุดิบแบบเดิมแต่สำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแค่เพียงบางส่วนนะฮะ มันเปลี่ยนทั้งหมดเลยเปลี่ยนทั้งชุดเลย พอเปลี่ยนทั้งชุดแล้วเนี่ยแม้จะใช้วัตถุดิบแบบเดิมก็ตามแต่เมื่อมันเปลี่ยนทั้งชุด นั่นหมายความว่าของเก่าเนี่ยมันอาจจะมีอายุเหลืออยู่ประมาณปีเดียว แต่พอเราเปลี่ยน ชุดของเก่าเนี่ยออกไป แล้วเอาของใหม่มาแทนเนี่ยนะ ของใหม่เนี่ยเอามาลงแล้วมันมีอายุใช้งานได้อีก5ปี เราเห็นความแตกต่างยังฮะ ของเก่าเนี่ยถ้ายังใช้อยู่เนี่ยมีอายุปีเดียวแต่เราเปลี่ยนของเก่าออกไปเลยแล้วเอาของใหม่ด้วยวัตถุดิบเดิมเข้ามาใช้แทนเนี่ยนะฮะ ผลปรากฏว่าแม้จะใช้วัตถุดิบเดียวกันแต่อายุมันยาวกว่ากันเนี่ยฮะ เห็นไหมความแตกต่างของอายุ ดังนั้นคำว่าทำให้สินทรัพย์นั้นมีสภาพดีขึ้นถือเป็นรายจ่ายฝ่ายทุนเนี่ย ความหมายของมันเนี่ยหมายความว่าไงบ้างฮะ หมายความว่าลดต้นทุนก็ได้ มีประสิทธิภาพกว่าเดิมก็ได้ มี อายุ มากกว่าเดิมก็ได้ มีประโยชน์ใช้สอย มากกว่าเดิมก็ได้ ดังนั้นสำหรับการเปลี่ยนหลังคาที่ใช้วัตถุดิบแบบเดิมเนี่ยนะฮะเพราะมันเปลี่ยนทั้งหลังเลยเนี่ยมันย่อมทำให้อายุจากที่เคยคิดว่าจะมีปีเดียวมันเป็นตั้ง5ปีมันมากกว่าเดิมมันก็อยู่ในหลักการที่ว่าทำให้อายุยาวนานขึ้น ดังนั้นเมื่อมันทำให้อายุยาวนานขึ้นเงินที่จ่ายไปสำหรับเปลี่ยนหลังคานะฮะก็จะต้องถือเป็นรายจ่ายฝ่ายทุนบันทึกเป็นสินทรัพย์ แล้วก็คอยบันทึกค่าเสื่อมราคาในอนาคตต่อไปนะครับ เนี่ยนะฮะคือคำตอบนะฮะ